สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอร์มาพร้อมกับกล่องนี้นะคะ V E B ศูนย์สาม นะ Extra Booster Deck นะคะ อันนี้จะประกอบด้วย สาม clan ด้วยกันนะคะ ได้แก่ โกลด์ พาลาดิน Angel Feather แล้วก็ Neo Nectar นะ เดี๋ยวพี่แอร์จะมารีวิวกันไปทีละ clan เลยนะคะ เริ่มด้วยคลิปแรกนี้จะเป็นการรีวิว โกลด์ พาลาดินนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบ ในกล่องหนึ่งจะมีแบบละ หนึ่ง ใบเนาะ ถ้าซื้อ สี่ กล่องนี่คือเล่นได้ สาม clan สาม deck เลย แต่ถ้าเกิดซื้อเป็นแบบแยก clan ก็ได้ก็ถูกกว่านะคะ ก็เล่นได้ หนึ่ง deck เลยนะ เดี๋ยวจะมาอ่าน
Okay.
skill กันเต็มๆกับ โกลด์ พาลาดิน ส่วน Neo Nectar กับ Angel Feather ขอเป็นอีกคลิปต่อไปนะ ถ้าน้องอยากรู้แล้วว่าโกลด์ พาลาดินจาก V E B ศูนย์สาม จะเก่งขนาดไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งกิ้งข้างๆ Subscribe นะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป สามารถซื้อกล่อง VG card shop หรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ vg card shop dot com.
ก็เริ่มต้นด้วยตัวหน้ากล่องอันนี้เลยนะคะ เป็นการ์ดฟอยล์นะ เป็นเกรดสองนะคะ สุดยอดอัศวินเบอร์แมน auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามจากมือทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือคุณ ค้นหาอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรตไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ ขอการ์ดนั้น ลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ดคุณ แล้วก็มี skill auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn อันนี้พลัง เก้าพัน นะคะ ก็โกลด์ พาลาดิน concept deck นี้ก็จะเป็นแบบสามารถ superior ride เร็วๆนะ ถ้าเกิดเริ่มก่อนนี่แบบเราสามารถขึ้นเป็นเกรดสามโดยที่คู่แข่งนี่อยู่เกรดหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็หาพวกจากกองได้เลยนะ ต่อมาจะเป็น เอส วี อาร์ ประจำชุดนี้นะคะ ก็คือราชสีห์ผู้เร่าร้อน บลอนด์เอเซล ในกล่องจะให้มาเป็นแบบไม่ฟอยล์เนาะ แต่ว่ามันจะมีการ์ดที่เป็นการ์ดฟอยล์สวยงามเลย เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องนะคะ อันนั้นสามารถซื้อแยกใบได้ หรือว่าซื้อเป็นกล่องก็ไปลุ้นเอาได้นะ อันนี้เป็นการ์ดเกรดสามของโกลด์
Okay.
พาลาดินจะเป็น clan Excel นะคะ Excel ก็คือเมื่อ ride เกรดสามได้ Excel แล้วก็จะเพิ่ม rear guard แถวหน้าแถมบวก หนึ่งหมื่น ให้ช่องนั้นด้วยนะ
Yes!
มี skill Act เมื่อถ้าคุณมีทั้งสุดยอดอัศวินเบอร์แมน และอัศวินผู้เพียบพร้อมกาเรตอยู่บนช่อง vanguard หรือ rear guard ของคุณ soul blast นักรบราชสีห์ฝึกหัดคลิปนะคะ ก็คือไอตัวเริ่มของเราเนี่ยแหละ ก็คือตัวนี้นักรบราชสีห์ฝึกหัดคลิป นี่ตัวนี้ก็คือเริ่มด้วยตัวนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมีไอสองใบนั้นอยู่บนสนามและมีตัวนี้อยู่บนมือด้วยเนาะ ก็สามารถ soul blast ตัวเริ่ม เพื่อ ride การ์ดนี้ในสภาพ stand ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสองหรือต่ำกว่า unit นี้ drive ลบหนึ่งนะคะ ก็คือได้แค่หนึ่ง drive เนาะ แต่ว่าก็ได้เปรียบอะได้ยืน หมื่นสองพัน นำคนอื่นเลยเนาะ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี คุณสามารถ call การ์ดจากบนมือหนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้ ก็เพิ่มรอบการตีง่ายๆเลยนะ ก็เอา rear guard ข้างๆตีไปก่อน เสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้โจมตี แล้วก็ call ตัวใหม่ลงมาตีซ้ำได้อีกในสภาพ stand นะ พายุแห่งสนามรบซักกโม auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือ soul blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ call การ์ดหนึ่งใบจากมือลงช่อง rear guard กระต่ายขาวในเงาจันทร์เพลิมอ auto มือ เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตี hit vanguard เกรดสามหรือสูงกว่า soul blast counter blast หนึ่ง soul blast สาม ride การ์ดนี้ในสภาพ stand และ unit นี้ drive ลบหนึ่งจนจบ turn ก็ ride ลงมาเพิ่มได้เลยนะ แล้วก็ auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ rear guard ของคุณโจมตี vanguard counter blast หนึ่งนำ unit ที่ทำการโจมตีนั้นกลับขึ้นมือคุณ มักสแลชดากอน auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง call การ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ ลงช่อง rear guard และ unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ นักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียน นี่วิเวียนก็มาใน art ใหม่นะคะ แล้วก็มี art โอ อาร์ ที่เป็น art เดิม เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องด้วยนะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องมีอะไรบ้างนะคะ พี่แอร์มีทำคลิปไลฟ์เปิดสองลังเต็มๆแล้วนะ ก็ไปดูตามคลิปได้นะคะ อันนี้มี skill auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ดูสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดหนึ่งใบจากในนั้นลงช่อง rear guard นำที่เหลือไปเรียงใต้กองการ์ดคุณ และ unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์เนมิอาไลออน auto vanguard rear guard หรือ guardian เมื่อลงสนามจากบนมือ unit นี้พลังบวก สามพัน หรือ guardian บวก ห้าพัน จนจบ turn ล็อกเอียชูเตอร์ auto มือ เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard เกรดสองหรือสูงกว่าของคุณทำการโจมตี counter blast หนึ่ง call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard และ unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน จนจบ turn ก็ลงมาตีต่อได้รัวๆไปเลย อัศวินแห่งความกล้าหาญทอนูส Continue rear guard ถ้าใน soul คุณมีการ์ดหนึ่งใบ unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน ถ้าใน soul คุณมีการ์ดศูนย์ใบ unit นี้ได้รับพลังบวก แปดพัน แทน สามพัน นะคะ โอ้ ถ้ามี soul ยิ่งน้อยนี่ยิ่งโหดเลยนะ โอ้ ไม่มี soul เลยนี่เป็น หมื่นเจ็ดพัน เพียวๆเลยนะคะ นักดาบพิฆาตปีศาจฮาวกัน Auto Vanguard หรือ rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตีฮิต ดูการ์ดหนึ่งใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ และคุณสามารถ call การ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณ จากในนั้นหนึ่งใบลงช่อง rear guard ช่องอื่นได้ ถ้าคุณ call retire การ์ดใบนี้นะคะ บนช่อง rear guard ของคุณ ถ้าไม่ call ก็วางไว้ที่เดิมได้นะ Clutch Case Lion อันนี้เป็นพิทักษ์นะ เป็นพิทักษ์เกรดหนึ่งนะคะ Perfect Guard นั่นเอง ผู้รับฟังแห่งความจริงดินเรน Auto rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ soul blast หนึ่งและจั่วการ์ดหนึ่งใบ หรือ counter charge หนึ่ง unit นี้ได้รับพลังบวก สามพัน จนจบ turn อ๋อ ก็เลือกได้เนาะว่าจะเอา soul blast หนึ่งและจั่ว หรือว่าจะเอา counter charge หนึ่งและบวก สามพัน Waving O อันนี้ก็เป็นเกรดหนึ่งพลัง เก้าพัน เลย อัศวินผู้เพียบพร้อม กาเรต Auto rear guard เมื่อ unit นี้ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ Counter Blast หนึ่ง unit นี้บวกพลัง หมื่น จนจบ turn โล่ที่เปล่งรัศมีมาร์ค อันนี้เป็น Draw Trigger ที่เป็น Perfect Guard นะ นักรบราชสีห์เพลิงฝึกหัดคลิป อันนี้เป็นผู้เริ่มต้นเมื่อถูก ride จะได้จั่วหนึ่งใบ อัศวินแห่งฟ้าคราม ชานัก Critical Trigger ของภาค V ก็บวกพลังได้ถึง หมื่น เลยนะคะ นี่การ์ด หมื่นห้าพัน Trigger ภาค V ก็บวกพลัง หมื่น เต็มๆไปเลย Flame of Victory อันนี้เป็น Critical Trigger Foresight Courier Draw Trigger Dante กัน อันนี้เป็น Front Trigger นะคะ Front Trigger ก็คือบวกพลัง หมื่น ให้กับแถวหน้าทุกใบเลย อัศวินบังคับปะทะนันเนส อันนี้เป็น Front Trigger เช่นกัน และ Elixir Somelia เป็น Heal Trigger นะคะ อันนี้ก็เป็นโกพาลาดินนะ จากชุด V E B ศูนย์สาม นะคะ นอกจากการ์ดในกล่องที่รีวิวไปเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ ภายในกล่องก็ยังมี Gift Accel ให้ด้วยนะสำหรับ clan โกพาลาดินนะคะ หรือถ้าน้องๆซื้อแบบแยก clan ก็ได้ Accel ไปอีก สี่ ใบเช่นกันนะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์สุ่มได้การ์ดหลังกล่องนะคะ ก็กล่องนี้มีทั้งหมด หก แบบนะ โดยมีโกพาลาดิน สอง แบบนี้นะคะ แล้วก็ Angel Feather สอง แบบ Neo Nectar สอง แบบนะคะ ก็ในกล่องก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะได้ใบไหนนะ อันนี้ของโกพาลาดินพี่แอร์เอามาให้ดูนะคะ เป็นการ์ด เอส วี อาร์ ปั๊มทอง แล้วก็เป็นฟอยล์เส้นๆ สวยงามมากเลยนะ กับราชสีห์ผู้เร่าร้อน บลอนเอเซล และนักธนูศักดิ์สิทธิ์วิเวียนนะคะ ของวิเวียนจะเป็นฟอยล์เคลือบธรรมดานะ เป็น อาร์ โอ อาร์ นะคะ อันนี้ถ้าน้องๆอยากได้เป็นพิเศษสามารถสั่งซื้อแยกใบได้เลย
Yes!
ถ้าอยากได้สินค้าอะไรก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ vg cardshop ดอท คอม นะ ทั้งเป็นกล่องเต็ม กล่องแบบไม่มีสุ่มฟอยล์หลังกล่องแบบลดราคานะคะ หรือแยก clan แต่ละ clan เล่นได้เลยก็มีนะคะ หรือว่าถ้าน้องๆอยากได้พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่การ์ด sleeve ใส่การ์ด หรือว่า playmat นะคะ ก็ไปเลือกซื้อได้นะ sleeve ใส่การ์ดก็มีหลายลายเลย ไปดูก่อนได้ที่ vg card shop dot com อันนี้ก็เป็น deck โกลด์ พาลาดินที่เก่งมากๆเลยนะคะ ตีได้รวดเร็ว ride เป็นเกรดสามได้แบบเร็วนำชาวบ้านไปเลย แถมแบบหาพวกมาลงสนามเพิ่มหลังจากตีไปแล้ว แล้วก็ตีต่อได้รัวๆเลยนะ ใครชอบก็ไปจัดเล่นกันได้เลย
Yes!
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย